ดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุน โดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิก
สามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน แล้วเราจะมีละครใหม่ๆมาให้ดูมากกว่าใครๆ วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ แค่กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่คำอธิบายใต้คลิป สำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่ชายเสี่ยวอูที่มาจากโลกอื่น พร้อมกับพลังพิเศษและความสามารถในการกลืนกินวงแหวนวิญญาณ เรื่องราวจะเริ่มต้นตั้งแต่แม่เสี่ยวอูยังไม่ตาย มาดูกันว่าพี่ชายเสี่ยวอูจะทรงพลังแค่ไหนและเมื่อเจอกับถังซานเรื่องราวจะเป็นยังไง มาติดตามกันได้นะครับ สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงเช้า แปดนาฬิกา ช่วงเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงเย็น สิบแปดนาฬิกานะครับ สำหรับวันอาทิตย์กับวันจันทร์ เราจะลงสองช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือตอนเช้า แปดนาฬิกา ตอนเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที เรามารับชมตอนต่อไปกันเลยนะครับทหารพวกนี้รวมตัวกันอย่างรวดเร็วในขณะที่กำลังจะลงมา ล้อมตัวโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ทั้งหมด ผู้นำคือชายชราผู้มีใบหน้าเย็นชา พวกเจ้าเป็นใคร จุดประสงค์ของการใช้อุปกรณ์นำทางวิญญาณ บินเข้าหากองทัพของเราคืออะไร ชายชราผู้เย็นชากล่าวพลางกับปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ออกมา ในชั่วขณะหนึ่งแสงแห่งวงแหวนวิญญาณอันเจิดจ้าส่องสว่างไปทั่วบริเวณกว้างใหญ่โดยรอบ ชายชราผู้เป็นหัวหน้า คือผู้ทรงพลังในระดับมหาปราชญ์วิญญาณเจ็ดวงแหวน วงแหวนสีเหลืองสามวง สีม่วงสองวงและสีดำสองวง แม้ว่าจะไม่ใช่วงแหวนวิญญาณที่สวมใส่ได้ดีที่สุด แต่มันก็มีบางอย่างที่โดดเด่นอย่างยิ่ง วิญญาจารย์ที่เขาพามาล้วนเป็นผู้แข็งแกร่งในระดับวงแหวนวิญญาณสี่วงขึ้นไป แต่พวกเขาล้วนมีอายุอย่างน้อย สามสิบ ปี หลายคนในนั้นล้วนเป็นฐานการฝึกฝนของราชาวิญญาณห้าวงแหวน ภายใต้แสงเรืองรองของวงแหวนวิญญาณสามารถมองเห็นหัวเสือขาวเปล่งประกายแสงสีขาวจางๆ อยู่บนหัวเสือแต่ละตัว หัวเสือมีขนาดใหญ่มาก ปกคลุมเกาะหนังส่วนอกเกือบทั้งหมด ราวกับมีชีวิตจริงและยิ่งดุร้ายสง่างามยิ่งขึ้นไปอีก พลังของพวกเขาน่าทึ่งมาก ผู้อาวุโสตู้ท่านจำข้าไม่ได้งั้นเหรอ ไต้เย่าเหิงยิ้มและทักทายเขา ชายชราตกตะลึงไปครู่หนึ่ง ก่อนจะมองเข้าไปใกล้ด้วยแสงจากวงแหวนวิญญาณ ใบหน้าของเขาแสดงความประหลาดใจในทันที นายน้อย นี่นายน้อยนั่นเอง ท่านมาทำอะไรที่นี่ ไต้เย่าเหิงยิ้มเล็กน้อยแล้วพูดว่า นี่คือเพื่อนร่วมชั้นเรียนของข้าที่โรงเรียนซือไรเคอร์ และนี่คืออาจารย์เฉียนเหลินของข้า ข้าได้ส่งจดหมายให้กับพ่อของข้าแล้ว ตอนนี้พ่อของข้าอยู่ที่นี่หรือไม่ ในเวลานี้ ตู้เหลาก็มองไปที่เสี่ยวโจดวงตาของเขาดูประหลาดใจเล็กน้อย คนที่สามารถเป็นอาจารย์ที่โรงเรียนซือไรเคอร์ได้ ตั้งแต่อายุยังน้อยเป็นแบบนี้หรือไม่ สวัสดีครับ อาจารย์เฉียนเหลิน ตู้เหลา รีบกล่าวคำทักทาย เฉียนเหลินพยักหน้าตอบ ชายชราสกุลตู้มีนามว่าตู้เหลาเป็นสมาชิกคฤหาสน์ของขุนนางพยัคฆ์ขาว เขาติดตามขุนนางพยัคฆ์ขาวไปรบทั้งทางเหนือและทางใต้ และได้สร้างคุณงามความดีอันโดดเด่น นอกจากพละกำลังที่แข็งแกร่งแล้ว เขายังมีตำแหน่งขุนนางในจักรวรรดิชิงหลัวอีกด้วย เหตุผลที่เขาเรียกไต้เย่าเหิงว่านายน้อยนั้น เป็นเพราะกฎเกณฑ์อันเคร่งครัดของตระกูลไต้ และผู้สืบทอดตำแหน่งในอนาคต จะต้องเป็นผู้ที่มีความสามารถมากที่สุดในบรรดาทายาทโดยตรงทั้งหมด ดังนั้นไม่ว่าไต้เย่าเหิงจะอายุมากเพียงใด เขาจะสืบทอดตำแหน่งขุนนางได้หรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับความสามารถของเขาเอง นี่เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้พี่น้องตระกูลไต้ทำงานหนักที่ที่ตู้เหลายกมือขึ้นเหล่าวิญญาจารย์คนอื่นๆก็เก็บวิญญาณยุทธการต่อโซ่ ท่านจอมพลอยู่ในค่ายทหารแล้ว ท่านคงจะตื่นมาออกกำลังกายในตอนเช้า เดี๋ยวข้าจะพานายน้อยกับเพื่อนเข้าไปที่ค่าย ไต้เย่าเหิงยิ้มอย่างผมเขินและพูดว่า ท่านคิดว่าเราจะไปได้หรือไม่ เราเหนื่อยล้ากันมาก ขอให้เราพักสักหน่อยแล้วเราเข้าไป จะดีหรือไม่ ตู้เหลากล่าวว่าถ้าอย่างนั้น ข้าจะให้คนกลับไปรายงานก่อน เมื่อพูดจบ เขาก็เรียกผู้ใต้บังคับบัญชา ซึ่งคนคนนี้เป็นวิญญาจารย์ในระดับราชาวิญญาณ เมื่อออกคำสั่งแล้ว ราชาวิญญาณคนนี้ก็กระโดดขึ้นทันทีและใช้อุปกรณ์นำทางวิญญาณ บินกลับไปที่ค่ายทหารเพื่อรายงาน แม้ว่าร่างกายของหัวหวีเฮาจะกำลังสั่นไหวอยู่ในขณะนี้ แต่อารมณ์ของเขากลับผันผวนอย่างรุนแรง หลังจากได้ยินคำตอบของไต้เย่าเหิงและตู้เหลา ใบหน้าซีดเผือดกลับกลายเป็นแดงก่ำด้วยความตื่นเต้น เขาไม่เคยคาดคิดว่าจะได้พบกับคนคนนี้มาก่อน ตอนที่เขาไปเข้าร่วมการแข่งขันต่อสู้ของโรงเรียนชั้นสูง ครึ่งหนึ่งของชีวิตของเขาเกิดจากชายคนนี้ แต่ตั้งแต่เกิดมาจนถึงปัจจุบัน เขาไม่เคยเห็นหน้าพ่อของเขาเลย ในใจของหัวหวีเฮามีเงาเพียงเงาเดียว เงาที่แม่มักจะวาดลงบนกิ่งไม้บนพื้น ในเวลานั้นดวงตาของแม่จะอ่อนโยนและจดจ่อหัวหวีเฮายังคงจำได้ว่าแม่ของเขาเคยพูดว่า สิ่งที่มีความสุขที่สุดในชีวิตนี้ คือการได้อยู่กับเขาและให้กำเนิดลูกชายให้กับเขา ถึงแม้ว่าเธอจะไม่ได้เจอเขาอีกเลยหลังจากนั้น แต่เธอก็ไม่เคยเสียใจเลย เขาเก่งขนาดนั้นเลยงั้นเหรอหัวหวีเฮากำหมัดแน่น เขาจะจำเจ้าได้หรือไม่หวังตงถามเบาๆไปที่หูของหัวหวีเฮา มีเพียงเขาเท่านั้นที่รู้ที่มาที่ไปของหัวหวีเฮาและเขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกประหม่าเล็กน้อยในตอนนี้ ความกังวลของเขาเกิดจากหัวหวีเฮาเพียงผู้เดียว หัวหวีเฮาส่ายหัวเบาๆพลางกับพูดติดตลกว่า พ่อที่ไม่เคยเห็นหน้าเขาจะจำอะไรได้บ้างสมัยที่เขายังอยู่ที่คฤหาสน์ของพยัคฆ์ขาว เขายังแย่กว่าคนรับใช้เสียอีกยิ่งไปกว่านั้นรูปลักษณ์ของเขาเปลี่ยนไปอย่างมากในช่วงปีที่ผ่านมา สุภาพบุรุษยังไม่สายเกินไปที่จะแก้แค้นหวีเฮาเจ้าจะต้องใจเย็นๆเจ้าเข้าใจไหมหวังตงสัมผัสได้ถึงความแข็งตึงของร่างกายของหัวหวีเฮาจึงอดไม่ได้ที่จะเตือนเขาด้วยเสียงที่เบา ใช่ข้าเข้าใจหัวหวีเฮาพยักหน้าแม้รู้ว่าจะต้องใจเย็นแต่พูดง่ายๆว่าใจเย็นแต่มันก็ทำยากจริงๆทุกคนพักผ่อนกันหนึ่งชั่วโมงก่อนจะหายจากอาการไม่สบายตัวหลังจากเที่ยวบินอันรวดเร็วแม้ว่าใบหน้าของเขาจะยังคงดูไม่สวยนักแต่พลังวิญญาณและพละกำลังของเขากลับคืนมาเกือบสมบูรณ์แล้วทว่าแม้จะมีของอร่อยๆอยู่ตรงหน้าก็ยากที่จะกินได้อย่างแน่นอนไต้เย่าเหิงได้แนะนำต้นกำเนิดของตู้เหล่าและเหล่าวิญญาจารย์เหล่านี้ให้ทุกคนได้รู้จัก พวกเขาคือองครักษ์พยัคฆ์ขาวชั้นยอดภายใต้การนำของคุณนางพยัคฆ์ขาวและปฏิบัติตามคำสั่งของคุณนางพยัคฆ์ขาวเท่านั้นเทียบเท่ากับนายพลในคฤหาสน์ของคุณนางพยัคฆ์ขาว เหล่าองครักษ์พยัคฆ์ขาวไม่เพียงแต่เป็นวิญญาจารย์อย่างน้อยก็อยู่ในระดับราชาวิญญาณเท่านั้นแต่ยังต้องสืบทอดตำแหน่งในตระกูลอย่างน้อยสามรุ่นเพื่อรับใช้ในคฤหาสน์ขุนนางพยัคฆ์ขาวด้วยดังนั้นไม่ว่าจะเป็นความแข็งแกร่งหรือความภักดีพวกเขาล้วนไร้ที่ติ องครักษ์พยัคฆ์ขาวมีสมาชิกเพียงห้าร้อยคนแต่ห้าร้อยคนนี้คือไม้เด็ดในมือของขุนนางพยัคฆ์ขาวทุกคนล้วนมีอุปกรณ์นำทางวิญญาณที่แตกต่างกัน องครักษ์พยัคฆ์ขาวห้าร้อยคนจะคอยติดตามขุนนางพยัคฆ์ขาวเสมอ ไม่ว่าขุนนางพยัคฆ์ขาวจะอยู่ที่ไหนพวกเขาก็จะอยู่ที่นั่นพวกเขาจะได้รับการดูแลอย่างดีที่สุดแม้แต่ในคฤหาสน์ของขุนนางพยัคฆ์ขาวทุกคนก็มีที่พักอาศัยเป็นของตัวเองจะเห็นได้ว่าขุนนางพยัคฆ์ขาวให้ความสำคัญกับพวกเขาอย่างมาก เมื่อหัวหวีห้าวอยู่ในคฤหาสน์ของขุนนางพยัคฆ์ขาวเขาก็ได้เห็นองครักษ์พยัคฆ์ขาวเหล่านี้จากระยะไกลหลายครั้งแต่ด้วยตัวตนของเขาในเวลานั้นไม่มีความเป็นไปได้เลยที่เขาจะได้ใกล้ชิดกับองครักษ์เหล่านี้ด้วยซ้ำในเวลานี้ท้องฟ้าก็สว่างแล้วและดวงอาทิตย์ตอนเช้าก็ขึ้นจากทิศตะวันออกส่องแสงสีทองอ่อนๆให้กับทุกคน จากระยะไกลค่ายทหารขนาดใหญ่เริ่มปรากฏให้เห็นต่อหน้าทุกคน ค่ายทหารเหล่านี้ทั้งหมดสร้างขึ้นบนภูเขาและบางแห่งก็ยังสร้างบนเทือกเขาโต้หมิงอีกด้วย การจะบรรยายสถานที่แห่งนี้ว่าเป็นค่ายทหารนั้นค่อนข้างไม่ถูกต้องนัก เพราะด้านข้างของค่ายทหารที่หันหน้าไปทางทิศตะวันตก กำแพงเมืองที่โค้งเป็นลอนนั้นสูงกว่า สามสิบ เมตร และกำแพงเมืองที่กว้างนั้นอยู่ห่างออกไปเกือบ ห้าสิบ เมตร ช่างเป็นโครงการที่ยิ่งใหญ่อะไรเช่นนี้ แม้ว่าจะเช้าอยู่แต่เราก็สามารถเห็นขบวนรถขนหินจากภูเขามาไม่มีที่สิ้นสุด ตอนนั้นไต้เยาเหิงกำลังบินอยู่ไม่ไกลจากหัวหวีเฮาหลังจากวันนั้นเขาเชื่อว่าความสัมพันธ์กับหัวหวีเฮาใกล้ชิดกันมากขึ้น ยิ้มและพูดว่าหวีเฮานี่เป็นครั้งแรกที่เข้ามาค่ายทหารใช่หรือไม่ หัวหวีเฮาพยักหน้าไต้เย่าเหิงกล่าวว่าจักรวรรดิชิงหลัวของเราตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของแผ่นดินใหญ่ ทั้งฝั่งตะวันออกและใต้เป็นพื้นที่ชายฝั่งทะเล พื้นที่นี้เป็นรองเพียงจักรวรรดิตะวันจันทราเท่านั้น กองทัพส่วนใหญ่ประกอบด้วยสองกองทัพคือ กองทัพตะวันตกและกองทัพเหนือ ในบรรดากองทัพเหล่านี้กองทัพตะวันตกมีความสำคัญมากที่สุด เนื่องจากต้องการป้องกันจักรวรรดิตะวันจันทราซึ่งมีกำลังพลรวม ห้าแสนนาย ภูมิประเทศของเทือกเขาหมิงโต้นั้นสูงชันและผันผวน การเดินทัพจึงยากลำบากยิ่งขึ้นยิ่งไปกว่านั้น ทุกประเทศต่างก็มีวิญญาจารย์คอยปฏิบัติการลาดตระเวนทางอากาศทุกวันดังนั้น การข้ามผ่านภูเขาและสันเขาเพื่อต่อสู้จึงเป็นเรื่องยากยิ่งนัก ไม่ว่าจะเป็นประเทศของเราหรือจักรวรรดิตะวันจันทรา สถานที่ที่กองทหารประจำการล้วนเป็นพื้นที่ที่ภูเขาเคลื่อนตัวช้าและเอื้ออำนวยต่อการเคลื่อนที่ มีเพียงสามพื้นที่เท่านั้นในเทือกเขาหมิงโต เทือกเขายังคงแผ่ขยายไปทางตอนใต้ และครอบคลุมพื้นที่เกือบสองในสามของชายแดน อีกสามพื้นที่หนึ่งประกอบด้วยป่าสัตว์วิญญาณประมาณครึ่งหนึ่งของพื้นที่ป่าใหญ่ชิงโตเรียกได้ว่าป่าใหญ่หมิงโต ซึ่งอุดมไปด้วยสัตว์วิญญาณกลายพันธุ์ สำหรับวิญญาจารย์เช่นเราอันตรายนั้นไม่ร้ายแรงเท่ากับป่าใหญ่ชิงโต แต่สำหรับกองทัพอันตรายนั้นยิ่งใหญ่กว่า เพราะสัตว์วิญญาณกลายพันธุ์เหล่านั้นดุร้ายมาก ดังนั้นกองกำลังของเราจึงประจำการอยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างเคลื่อนตัวได้เชื่องช้าหลายแห่งในเทือกเขาหมิงโตเป็นหลัก ยังไงก็ตามหวีเฮาข้ายังไม่ได้ถามเลยว่าเจ้ามาจากไหน หวีเฮาฟังคำบรรยายของใต้เย่าเหิงและอารมณ์ของเขาก็ฟื้นคืนมาเล็กน้อย แต่เมื่อเขาได้ยินคำถามของใต้เย่าเหิง สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยและเขาก็ก้มศีรษะลง พูดขึ้นว่า ข้าก็มาจากจักรวรรดิชิงหลัวเหมือนกัน อะไรนะ เจ้ามาจากจักรวรรดิชิงหลัวงั้นเหรอ แล้วเจ้าอยู่ที่ไหน ข้าไม่นึกเลยว่าเราจะเป็นเพื่อนร่วมชาติกัน รอยยิ้มของใต้เย่าเหิงเริ่มกว้างขึ้นเล็กน้อยหัวหวีเฮากล่าวว่าข้าเติบโตในหมู่บ้านเล็กๆใกล้กับเมืองชิงหลัว ผู้อาวุโสใต้คงจะไม่เคยไป ไต้เย่าเหิงหัวเราะและพูดว่า ยิ่งเราพูดคุยกันมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งใกล้ชิดกันมากขึ้นเท่านั้น เราไม่เพียงแต่เป็นเพื่อนร่วมชาติกันเท่านั้น แต่ยังเป็นชาวบ้านซึ่งอยู่ใกล้ชิดกันอีกด้วย ข้าก็เติบโตมาใกล้กับเมืองชิงหลัวเช่นกันไต้เย่าเหิงไม่รู้สาเหตุการตายจริงๆของน้องชายของเขาและผู้คนทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับน้องชายของเขาก็ตายหมดดังนั้น เขาจึงไม่รู้ว่าทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับหัวหวีเฮา ดังนั้นความสัมพันธ์ระหว่างไต้เย่าเหิงและหัวหวีเฮา จึงไม่เลวร้ายเลย เมื่อทั้งสองพูดคุยกันพวกเขาเข้ามาถึงค่ายทหารแล้วลู่เหลายกมือขวาขึ้นและปล่อยแสงหลากสีสันราวกับดอกไม้ไฟ จากนั้นพวกเขาก็เดินต่อไปอย่างราบรื่นแต่ทว่าด้วยสายตาของหัวหวีเฮาเขายังคงมองเห็นว่าเมื่อพวกเขาเข้ามาถึงครั้งแรก ฐานป้องกันภัยทางอากาศหลายแห่งที่อยู่ด้านล่างก็ตอบสนองทันที ดูเหมือนบรรยากาศแห่งการสังหารหมู่จะแผ่คลุมไปทั่วค่าย แม้จะยังเช้าตรู่แต่ทหารจำนวนมากก็เริ่มที่จะฝึกฝนอย่างปราณีตและบรรจง ไม่เพียงแต่สง่างาม แต่ยังคงดุดันและโหดเหี้ยมอีกด้วย ช่างเป็นเหมือนกับสิงโตเลือดเหล็กเสียจริง ไต้เย่าเหิงกล่าวอย่างภาคภูมิใจว่า กองทัพตะวันตกเป็นกองทัพชั้นยอดของจักรวรรดิชิงหลัว และผู้คนหนึ่งแสนคนในกองทัพกลาง ที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าเราก็เป็นกองทัพชั้นยอดของกองทัพชั้นยอดเช่นกัน แม้ว่าหัวหวีเฮาจะไม่เคยพบกับบิดาผู้ให้กำเนิดมาก่อน แต่เขาก็ยังรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ คุณนางพยัคฆ์ขาวอยู่บ้าง ในฐานะจอมพลแห่งจักรวรรดิ คุณนางพยัคฆ์ขาวได้บัญชาการกองทัพตะวันตก และยังเป็นผู้บัญชาการกองทัพกลางของกองทัพตะวันตกด้วย สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าเขาได้รับความไว้วางใจจากราชวงศ์ของจักรวรรดิชิงหลัวมากเพียงใด กล่าวกันว่าพลังรบของเหล่าทหารหนึ่งแสนนาย ในกองทัพกลางนั้น เทียบได้กับกองทัพอื่นๆของจักรวรรดิชิงหลัวทั้งหมด แม้ว่าคำพูดนี้จะดูเกินจริงไปบ้าง แต่ประสิทธิภาพการรบของกองทัพกลางนั้นก็ชัดเจน ค่ายทหารก็ปรากฏให้เห็นและเต็นท์หนังขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นในสายตาของทุกคนในระยะไกล เมื่อเทียบกับค่ายอื่นๆ เต็นท์หนังวัวขนาดใหญ่หลังนี้มีขนาดใหญ่กว่ามาก เต็นท์ขนาดใหญ่มีรูปทรงหกเหลี่ยมและทำจากหนังวัวสีน้ำตาลเข้มที่ผ่านการปรุงสุกทั้งหมด มีเจ้าหน้าที่รักษาการไม่มากนัก มีเพียงสองทีม ทีมละประมาณ สามสิบ คน ที่เป็นพยัคฆ์ขาวคอยลาดตระเวน
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ